ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าจะพาไปรับรู้กันว่าอาหารเช้าเนี่ยมีความสำคัญยังไง
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าตอนเช้าเนี่ยเป็นช่วงแห่งความวุ่นวายนะครับเพราะว่าเราต้องรีบเร่งนะครับต้องออกไปข้างนอกต้องต่อสู้กับการจราจรติดขัดรถติดด้วย
อืม ใช
ทำให้หลายคนเนี่ยไม่ได้ทานอาหารเช้า
่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เกิดเป็นข้ออ้างต่างๆนานาว่า
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาตื่นไม่ทันไม่มีเวลาไปซื้อนะครับแต่หารู้ไหมครับว่ามื้อเช้านี่นะครับเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดครับเพราะว่าจะช่วยชาร์จพลังงานแล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีความสดใสร่าเริงแล้วก็ร่างกายเนี่ยได้รับสารอาหารตอนเช้าเพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้ทุกส่วนด้วย
อืม ใช่แล้วค่ะ
อ่าพี่แจนทานอาหารเช้ามาใช่ไหมเมื่อเช้า
แน่นอนค่ะมินจะตอบได้ได้ยังไงคะอ๋อ
อ๋อ ได้ทีเลยนะครับ <laughs> เอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะครับว่าอาหารเช้าเนี่ยมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
<laughs> ค่ะ
อาหารเช้าช่วยควบคุมโรคอ้วนครับแล้วก็น้ำหนักได้เป็นอย่างดีเพราะจากมื้อดึกจนถึงเช้าวันใหม่เราอดอาหารมานานเกือบ สิบสอง ชั่วโมงหากไม่ทานอาหารเช้าเข้าไปอีกจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลงจนไปเพิ่มแนวโน้มการรับประทานอาหารที่มีพลังงานและไขมันสูงในมื้อเที่ยงมากขึ้นและนี่ก็เป็นสาเหตุให้มีน้ำหนักเกินแล้วก็โรคอ้วนได้อย่างไม่รู้ตัวด้วยครับจากผลการวิจัยของสมาคมแพทย์โรคหัวใจในอเมริกาเมื่อปี สองพันสาม พบว่าการรับประทานอาหารเช้าอย่างสม่ำเสมออาจช่วยลดความเสี่ยงโรคเส้นเลือดสมองและโรคหัวใจได้ด้วยและตอนเช้าเลือดของเรามีความเข้มข้นสูงทำให้เส้นเลือดที่ส่งไปเลี้ยงสมองหรือหัวใจอุดตันได้แต่ถ้ารับประทานอาหารเช้าเข้าไปจะช่วยให้ระดับความเข้มข้นของเลือดเนี่ยจางลงนอกจากนี้การรับประทานอาหารเช้ามีส่วนเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนการทำงานทำให้ระบบความจำทักษะการเรียนรู้และอารมณ์ดีขึ้นส่วนผู้ที่ไม่ทานอาหารเช้าจะมีสมาธิน้อยลงและสมองก็ทำงานได้ไม่เต็มที่ด้วยครับช่วยลดโอกาสการเกิดโรคนิ่วครับการไม่รับประทานอาหารนานกว่า สิบสี่ ชั่วโมงจะทำให้คอเลสเตอรอลในถุงน้ำดีจับตัวกันนานเมื่อนานเข้าก็จะกลายเป็นนิ่วแต่อาหารเช้าจะเป็นตัวกระตุ้นให้ตับปล่อยน้ำดีออกมาออกมาละลายคอเลสเตอรอลที่จับตัวกันอยู่ได้ครับและยังช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวานได้โดยภาวะผิดปกติของฮอร์โมนอินซูลินหรือที่เรียกว่าภาวะดื้อต่ออินซูลินซึ่งเป็นสาเหตุของเบาหวานจะลดลง สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับเด็กๆการอดอาหารเช้าเป็นประจำอาจส่งผลทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารไม่เพียงพอส่งผลให้ร่างกายไม่แข็งแรงการเจริญเติบโตไม่เป็นไปตามเกณฑ์และยังส่งผลต่อสติปัญญาทำให้ขาดสมาธิส่งผลเสียในระยะยาวอีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทานอาหารเช้าในทุกๆวันนะครับเพราะเราจะเห็นถึงประโยชน์ด้วยมากมายเลย
ใช่ รวมถึงการไม่ทานเนี่ยก็มีข้อเสียมากด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะอย่าอย่ามาอ้างค่ะว่าทานไม่ทันหรือว่าไม่มีเวลาสามารถทานในรถได้เตรียมไว้ก่อนตั้งแต่ก่อนนอนหรือว่าอาจจะทานผลไม้เช่นแอปเปิลสักลูกตอนเช้าก็ดีค่ะ
อ่า อ่าถูกต้อง ถูกต้องและที่สำคัญเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะชอบทานฟาสต์ฟู้ด
ใช่
อ่า
ซึ่ง
มีค่าไม่ไม่ต่างกันจากการไม่ทานเลยก็ว่าได้บางทีนะครับ
ใช่ค่ะของทอดอะไรแบบเนี้ยนะคะไม่
ควรจะทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับให้ครบทั้งห้าหมู่เพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดของวันครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะรวมถึงดื่มน้ำให้เพียงพอด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะ